ราคาผักล่าสุดวันนี้ ราคากลางผักล่าสุดวันนี้วันที่ 9 ธันวาคม 2566 กวางตุ้งใบ วันนี้ 8 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก วันนี้ 14 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีขาวแต่งผล วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีม่วง วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก วันนี้ 22 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีเขียว วันนี้ 14 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น วันนี้ 14 บาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอด วันนี้ 14 บาทต่อกิโลกรัม คะน้าฮ่องกง วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวลุย วันนี้ 7 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียวปลี วันนี้ 9 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดสร้อย วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน วันนี้ 8 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทย วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งนา วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่าย วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่ายฝรั่ง วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมญี่ปุ่น วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง วันนี้ 28 บาทต่อกิโลกรัม รากผักชี วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพรา วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายเขียว วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายขาว วันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุ้ยช่ายเขียว วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม วันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ วันนี้ 9 บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอย วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน วันนี้ 52 บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอย วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ วันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อนวันนี้ 32 บาทต่อกิโลกรัม พริกสวนหอมวันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยงวันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียววันนี้ 55 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดงวันนี้ 95 บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียววันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดงวันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียววันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดงวันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาววันนี้ 36 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียววันนี้ 55 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดงวันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวกวันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียววันนี้ 85 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดงวันนี้ 85 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลืองวันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเหลืองวันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อนวันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาววันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพูวันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาวันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาหวานวันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้าวันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม บวบงูวันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม บวบหอมวันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยมวันนี้ 14 บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียววันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ชะอมวันนี้ 20 บาทต่อกรัม ดอกแควันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ฟักอ่อนวันนี้ 5 บาทต่อกิโลกรัม ฟักแก่วันนี้ 6 บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นกวันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม มะระจีนวันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดคั่ววันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดคั่ววันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงวันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาววันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลายวันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิงวันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือสดิ้งวันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่าวันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดงวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินีวันนี้ 170 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดาวันนี้ 56 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อวันนี้ 75 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะวันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลืองวันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบวันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลางวันนี้ 6 บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาอ่อนวันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม แตงร้านวันนี้ 8 บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อนวันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อนวันนี้ 32 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัดใหญ่วันนี้ 280 บาทต่อมัด ดอกสลิดวันนี้ 300 บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้านวันนี้ 150 บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่าวันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ยอดผักปลังวันนี้ 7 บาทต่อกิโลกรัม สายบัวลอกวันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเขียววันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้าวันนี้ 10 บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยมัดจุกวันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม แครอทไทยวันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ไทยวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็กวันนี้ 2 บาท 10 สตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์กลางวันนี้ 3 บาท 30 สตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้ 4 บาท 10 สตางค์ต่อลูก เห็ดกระด้างวันนี้ 200 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาววันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวงวันนี้ 75 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็กวันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสดวันนี้ 150 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูวันนี้ 52 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูดำแห้งวันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทองวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็กวันนี้ 26 บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรทองอำไพเบอร์ใหญ่วันนี้ 17 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรลายเบอร์ใหญ่วันนี้ 17 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่วันนี้ 20 ถึง 25 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรศิลาทองเบอร์ใหญ่วันนี้ 20 ถึง 25 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคละขนาดวันนี้ 10 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดหวานไม่ปอกเปลือกเบอร์ใหญ่วันนี้ 12 ถึง 13 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดหวานปอกเปลือกเบอร์ใหญ่วันนี้ 120 ถึง 240 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่วันนี้ 17 ถึง 18 บาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ